สวัสดีครับ ลดแล้วลดอีกนะครับสำหรับค่ารอบ ไลน์แมน ไปดูกัน ก็นะครับค่ารอบเนี่ยในในวงในก็อาจจะเหมือนเดิมเนาะแต่เฮียจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับในสุดก็คือ สี่สิบสาม บาทนะครับแล้วก็พื้นที่ธุรกิจ สามสิบหก บาทก็คือมันจะมีแหว่งตรงนี้ด้วยนะดูดิเห็นปะแหว่งตรงนี้ด้วยอ่ะแหว่งสีเทาๆอ่ะทำไมมันต้องแหว่งวะเออแสดงว่าข้อมูล Data พื้นที่สีเทาเนี่ยคนสั่งน้อยเหรอแล้วพื้นที่ธุรกิจรอบนอกเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับแล้วก็ปริมณฑล ยี่สิบแปด บาทนะครับตอนนี้ก็ใกล้สี่ตัวร้อยแล้วนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ปรับลดอีกในอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับก็ให้ทุกคนหาแอปเพิ่มเติมอย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีพวกอ่าตอนนี้ Shopee Food อ่ะกำลังอันนี้เลยเพราะว่าหนึ่งช่วงนี้เขาผลักดันเรื่องการส่งพัสดุมากๆบางคนแบบว่าโอ้โหส่งตั้งแปดชิ้นได้เท่านี้บาทเองนะครับก็แล้วแต่ความชอบบางบางคนเนี่ยเอาแต่เอาแต่ส่งพัสดุอย่างเดียวนะเพราะว่าส่งพัสดุมันมีมันมีตัวของไอ้นี่อยู่นะครับเรื่องของไอ้นี่อยู่ไอ้ตัวของ incentive ที่เยอะอยู่ก็ตามนี้นะครับใครมีอาชีพอื่นอะไรอื่นก็ลองไปหากันดูนะครับแต่ยังไงการเข้าไปในเมืองก็มีโอกาสได้มากกว่าแน่นอนขอบคุณครับสวัสดีครับ